ไปดูบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านในช่วงนี้กันบ้างนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวในเทศกาลหมดการทำงานในวันพรุ่งนี้ตามปกติกันแล้วด้วยนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็กำลังเดินทางมหานครค่ะทำให้สภาพการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะว่าไม่ถึงกับหยุดนิ่งนะคะในหลาย ๆ จุดด้วยกัน ทั้งจุดตัดแยกบางปะอินทางเบี่ยงเลี่ยงเมืองนะคะไปทางถนนกาญจนาภิเษกตะวันออกและตะวันตกค่ะ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะ ก็มีการอำนวยความสะดวกนะคะด้วยการเปิดช่องทางพิเศษในหลาย ๆ จุดค่ะ เพื่อที่จะระบายปริมาณรถไม่ให้ติดขัดด้วย ไปติดตามบรรยากาศการจราจรล่าสุดนะคะ กับคุณภัทราพรมาลาโสรายงานสดจากนวนครปทุมธานี คุณภัทราพรคะ
คุณค่ะคุณชลพรคุณปัทมาพรคะสภาพการจราจรขาเข้ากรุงเทพมหานครบริเวณถนนพหลโยธินที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าข้างหลังดิฉันนี้เริ่มมีปริมาณรถสะสมและติดขัดบ้างเป็นบางจุดค่ะขณะที่การอำนวยความสะดวกตามจุดต่างๆนั้นนะคะตำรวจทางหลวงก็พร้อมที่จะให้บริการประชาชนทุกตลอดทุกเส้นทางค่ะ ค่ะบรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครของประชาชนหลังกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะพบว่าสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครมีปริมาณรถสะสมเพิ่มขึ้นจากช่วงเช้าของวันนี้ค่ะทำให้บางจุดติดขัดสลับกับเคลื่อนตัวได้ขณะที่ในบริเวณตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้ตั้งกลวยฝั่งขาเข้าฝั่งขาออกนะคะเพื่อเป็นการเปิดช่องการจราจรพิเศษเพื่อระบายรถที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะเนื่องจากช่องทางการจราจรปกตินั้นตั้งแต่บริเวณเนินโรงงานอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ตำบลทับกวางจังหวัดสระบุรีนะคะมีปริมาณรถหนาแน่นและเคลื่อนตัวได้ช้ารวมถึงยังมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะจึงทำให้ต้องเปิดช่องทางการจราจรพิเศษซึ่งหลังจากที่เปิดการช่อง ซึ่งหลังจากที่เปิดช่องการจราจรพิเศษแล้วนั้นก็ทำให้รถสามารถเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้นค่ะขณะที่บริเวณจุดรวมตัวระหว่างเส้นทางบายพาสเลี่ยงเมืองสระบุรีและเส้นทางที่มาจากถนนมิตรภาพในเมืองสระบุรีนั้นนะคะการจราจรก็ติดขัดแต่ไม่ถึงกับหยุดนิ่งเช่นกันค่ะนอกจากนี้นะคะบริเวณทางเลี่ยงเมืองแยกไปถนนกาญจนาภิเษกตะวันออกตะวันตกเริ่มมีปริมาณรถสะสมแต่ยังเคลื่อนตัวได้ค่ะรวมทั้งบริเวณจากจุดตัดแยกบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสภาพการจราจรนั้นก็เริ่มสะสม แต่ว่าไม่ถึงกับหยุดหยุดนิ่งเพราะมีรถจากทางถนนสายเอเชียถนนมิตรภาพและถนนพหลโยธินมาบรรจบกันตรงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดหรือตรงทางต่างระดับบางปะอินค่ะทำให้เกิดรถสะสมชะลอตัวดังนั้นทางสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกับการกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงพระนครศรีอยุธยานะคะก็ได้ดูแลรับผิดชอบได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปบริการประชาชนตามจุดต่างๆและตามจุดเฝ้าระวังที่คาดว่ารถจะติดสะสมค่ะทั้งถนนกาญจนาภิเษกตะวันออกตะวันตกทางต่างระดับบางปะอินเพื่อช่วยระบายรถไม่ให้ติดขัดหรือหยุดชะงักและเตรียมพร้อมที่จะรองรับการสัญจรของประชาชนให้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
ทางสระบุรีได้เปิดช่องทางพิเศษ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางของเรา ยังรองรับรถได้ในปริมาณที่มากนะครับแล้วก็เราได้วางกำลัง รถตรวจเขตรถจักรยานยนต์ต่างๆแล้วก็อาสากู้ภัย ตามเส้นทางของในเขตรับผิดชอบของเราทุกจุดนะครับซึ่งตรงนี้ประเมินแล้วนะครับของอยุธยารับได้ทั้งทั้งสายเอเชียและเส้นพหลที่มาจากอีสานทางภาคเหนือณเวลาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการจราจร ติดขัดหรือปริมาณรถมากก็พร้อมที่จะเปิดทันทีครับในในในของอยุธยาครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะที่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงพระนครศรีอยุธยายังคอยอำนวยความสะดวกประชาสัมพันธ์แนะนำเส้นทางเลี่ยงตามจุดต่างๆเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกที่จะใช้เส้นทางในการสัญจรกลับบ้านได้ค่ะ ค่ะเราจะเห็นได้ว่าตลอดทุกเส้นทางนะคะจะมีจุดบริการประชาชนค่ะหากประชาชนท่านใดที่รู้สึกล้าจากการขับรถนะคะก็สามารถแวะพักขอรับน้ำดื่มและผ้าเย็นได้ค่ะและนี่ก็คือสภาพการจราจรบริเวณถนนพหลโยธินช่วงนี้เชิญกลับไปยังสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณภัทราพรค่ะ